นิทานเรื่อง เจ้าหญิง หินแสนสวย พลอย เธอเป็นคนที่รักความสะอาดและก็ความรวย เธอไม่คิดที่ จะสั่งแม่บ้านไปขัดเท้าให้เธอเลย เพราะว่าเธอเป็นคนดี แถมเธอยังมีปีกนางฟ้าที่จะลากอาอุนให้เธออีกด้วย โอ๊ย วันนี้เรา ก็ต้องไปขัดเท้าที่ตะปาออเรชั่น โอ้ยตะปาออเรชั่นก็คือบ้านฉันเองแหละ ทุกคนอาจจะไม่รู้ หนูว่าอาจจะมีคนรู้แล้ว ก็ช่างมัน เออฉันไปหา หาหนู แม่ แม่ตัดสารเสน่ห์ของฉันดีกว่า เออ นี่ นี่เธอ เธอ วันนี้ไม่ต้องขัดเท้าให้ฉันนะ ทำไมล่ะคะ ก็พ่อคุณท่านสั่งให้ฉันมาขัดเท้าให้ท่านนะคะ ก็ได้ก็ได้ อ่ะนี่ค่ะได้ฉันจุ่มเท้าลงไปเลยค่ะ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากจุ่มเท้า ก็ ก็ ก็คุณพ่อท่านสั่งให้ฉันมาจุ่มเท้าให้ท่านเลยคะ เอ๊ะ ไม่อยากจุ่มเท้า ฉันเป็นคนดี ฉันอยากกินอาหารมากกว่าขัดเท้า นี่แม่ทำอาหารให้ฉันกินหน่อยได้ไหม คะ จ๊ะ ได้เลยค่ะคะ งั้นฉันจะนั่งรออยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน นั่น นั่นลนและผ่อนคลายดีกว่า เออแม่จ๋าอาหารเยอะขนาดนี้ฉันจะกินหมดเหรอจ๊ะ เอ้ยก็คุณท่านสั่งอะไรมาก็ต้อง กินนะคะ แต่ดิฉันไม่ได้สั่งเลยนะคะ เอาหน้าเดี๋ยวบอกคุณจิมให้จ้า ก็ตอนนั้นคุณพ่อพ่อ พ่อท่านน่ะสั่งให้ฉันน่ะมาเอาอาหารเยอะให้ โอ้โห เยอะขนาดนี้ ฉันเอา ก็ได้ ยังไงก็กินก่อนละกัน ง่ำง่ำอร่อยจังเลย นี่เมดจ๊ะฉันอิ่มแล้วจ้ะ อะทำไมคุณท่านกินแค่นี้อะคะ ทำไมคุณท่านกินแค่นี้อะคะ เอิมเออเออ โอ้คุณท่านคะกลับมาก่อน คนนี้แปลกๆนะ อ้ายโล่งใจหน่อย ใครก็จะปนเปียทั้งหมด ฉันเป็นคนดีอะ ฉันจะคนดีต่อสังคม ไม่มีวันนั้นที่ฉันจะทำเร็วอีกแล้ว นี่หนูน้อยจ้ะหนูน้อย มาเดี๋ยวพี่อุ้มนะจ๊ะ ลุง ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะว่าจะตกเลือดไหลพี่มีปีกนางฟ้า ลนได้แล้ว นี่เจ้าแมวจ๊ะอยู่ตรงนี้นะฉันจะไป จะไปตลาดนะ เจอแล้วรถฉัน อากาศร้อนจริงๆ อากาศร้อนมากร้อนที่สุดอะ ร้อนสุดๆฉัน เออเฮ้ยเกือบมึนหัว อาการขับรถฉันไม่ค่อยดีเลย ต้นต้นไอ้ต้นของเฟิร์ม โอ้ยฉันไม่เอาดีกว่าฉันเอารถ รถฉันพังแล้วฉันเลยต้องมาใช้รถของคนอื่นฉันบอกเพื่อนแล้วว่าฉันฉันขอยืมแป๊บหนึ่ง หนึ่งโอ้ย คนมันก็ต้องใช้รถอะนะ โอ้ย เราจอดแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง หวังว่าจะไม่มีใครชนรถเพื่อนฉันนะ เพราะว่าตอนนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ฉันก็ได้แต่ ไม่รู้สิ ได้แต่อะไรฉันต้องไม่สน เออ ปิดแล้วไปร้านญี่ปุ่นเมื่อไหร่จะเปิด โอกาสขับไกลสักขนาดนี้ บ้านญี่ปุ่นไม่เปิดง่ายๆแน่ เออ กว่าจะขับรถมาถึง เหนื่อยมาก